คำเตือนดูคลิปนี้แล้วอาจจะทำให้อยากได้ของเล่น ถ้ายังไม่มีเงินก็ยังไม่ต้องซื้อ ดูคลิปเฉยๆก็มีความสุขได้นะ ผู้ปกครองควรเตรียมเงินสำรองเอาไว้ แต่อย่าตามใจลูกจนเกินไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ toytube EP ที่ 17 นะครับ วันนี้จะพาไปดู Funko Pop นะครับที่ Central World กับร้านนี้เลย Player House นะครับอยู่บนชั้น 7 ติดกับโรงหนัง SF Cinema เลยนะครับ ของเล่นเพียบ Funko Pop นะครับที่เมืองไทยก็อาจจะเรียกว่า Funko Funko นะครับ แต่เป็นของเล่นจากประเทศสหรัฐอเมริกานะ ที่นู่นเขาจะเรียกว่า Funko นะครับ ที่นี่ก็จะมีนะโปรโมชั่นด้วยดูดีๆ มีการแลกสิทธิ์ซื้อตัว Limited แล้วก็มีสมัคร member ด้วยนะครับ ซื้อมิกกี้โกตัวนี้ ราคารู้สึกว่าจะ 800 บาทนะที่นี่ได้เป็นสมาชิกฟรี 1 ปีรับส่วนลดนะครับ ตัวไหนที่เขาจัดโปรโมชั่นนะก็จะได้ส่วนลดพิเศษถ้าเป็นสมาชิกที่ Playhouse ที่นี่ไม่ได้มี Funko Pop อย่างเดียวนะครับ เขาก็มีของเล่นอย่างอื่นขายด้วยนะ แล้วก็มีตู้กาชาปองด้วยนะครับ ใครอยากมากดก็มากดได้เลยสายกาชาทั้งหลาย แล้วก็จะมี Funko เนี่ยเรียงเต็มไปหมดเลยอยู่ทั่วร้านโดยเฉพาะบนชั้นลอย ตัวนี้ก็เท่นะ Darth Vader designer toy ต่างๆ ก็มีเยอะมาก อันนี้ก็เป็นของใหม่นะ ค่ายไหนไม่รู้เหมือนกัน เป็นดิสนีย์เจ้าหญิง อารมณ์เป็นเหมือนเซรามิกเลยนะ หน้าตาแปลกๆ เป็นอารมณ์ art toy นะครับ ก็สวยดีถ้าเกิดใครเป็นสายดิสนีย์ มีของให้เลือกเยอะแยะเลย พวก anime ญี่ปุ่นนะครับก็มีด้วยนะ แต่วันนี้เราจะไปดู Funko Pop กัน เริ่มต้นที่ลายใหม่ของ Funko Pop เลยครับเนี่ยมี Marvel แล้วก็มี Harry Potter นะครับ เป็น Funko Mini นะครับ ตัวจะเล็กลงมานะ ราคาก็จะถูกกว่า Funko ปกตินะครับ ยังมีลายไม่ค่อยเยอะนะ มีดิสนีย์ด้วยนะครับ แบบนี้ก็น่ารักดีตัวเล็กๆนะครับ ใครอยากสะสมแบบนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจซอมบี้กัปตันอเมริกา นี่ไงตัวละ 420 บาท รายละเอียดลงสีมาก็สวยเลย ขึ้นมาที่ชั้นลอยของ Playhouse นะครับ ก็จะเป็นผนัง Funko Pop ยาวๆแบบนี้เลย มีให้เราเลือกชมเลือกซื้อสะสมกันได้แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ Funko เนี่ยก็มีหลายลายเลย ถ้าเป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นเกม อย่างคู่นี้ Special Edition นะครับแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ 1,650 บาท เซตนี้ก็น่ารักนะครับ เป็นน้องมินนี่เมาส์ Special Edition ด้วย ตัวนี้เป็นรุ่นไซส์ใหญ่น้องมิวจากโปเกมอน อันนี้ก็น่าเก็บมากครับโรนัลด์แมคโดนัลล์นะ 800 บาทครับตัวนี้ Funko Pop Funko ผลิตนะโมเดลออกมาหลายลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเกมเป็นการ์ตูนนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย Star Wars Marvel DC เรียกว่ามีครบทุก character เลย ผมเองก็อยากเริ่มเก็บสะสมเหมือนกันนะ Funko จะซื้อหลายทีแล้ว แต่รู้นิสัยตัวเองถ้าเริ่มซื้อเมื่อไหร่เนี่ย มันเรียกเพื่อนซื้อไม่หยุดแน่ ก็ห้ามใจมาตลอดเลยกับ Funko นะ เดี๋ยวนี้เขาออกมาสวยจริงๆนะครับ มีทุกเรื่องเลยที่ผมชอบนะ ดูสิเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ชอบแอบไปดูแล้วก็สงสัยมานานแล้วกับ Funko Pop นะครับ เขาบอกว่าถ้าผ่าหัวมันออกมาเนี่ย ข้างในมันจะมีชิ้นที่เป็นสมองอยู่ ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะ แต่ชอบมีฝรั่งอ่ะแอบผ่าแล้วเอาอย่างอื่นใส่เข้าไปหลอกคนว่ามันมีแบบของพิเศษอยู่ข้างใน มีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็นะนักสะสมอ่ะเขาจะนิยมซื้อมาแล้วก็ไม่แกะกล่องนะครับสำหรับ Funko Pop จะเก็บตั้งโชว์เรียงเอาไว้ในกล่องแบบนี้อย่างกับที่ร้านเลย เรียงกันผนังกำแพงเลยเห็นเยอะมากนักสะสม Funko นะ ผมเนี่ยส่วนตัวแล้วของเล่นซื้อมาเนี่ยต้องแกะเอาออกมาเล่น ก็เลยไม่อยากซื้อมาเพราะว่าไม่กล้าแกะเห็นเขาไม่แกะกันกลัวราคามันตก เขาก็คงเก็บเอาไว้เก็งกำไรขายนะครับในอนาคต เพราะว่า Funko เนี่ยบางตัวเนี่ยราคาขึ้นไปสูงมากๆหลายเท่าตัวเลย จากราคาปกติที่ขายตอนแรกนะครับ เดี๋ยวนี้ Funko Pop ตัวใหญ่ก็เริ่มมีออกมาหลายแบบเหมือนกันนะครับ อย่าง Galactus ตัวเมื่อกี้ นี่ก็น่ารักดีเป็นเดดพูลกระรอกนะครับ ซอมบี้กัปตันอเมริกาเวอร์ชันตัวใหญ่ก็มีนะไอรอนแมนอะไรพวกนี้มีหลายแบบเลย ตัวใหญ่ราคาจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ รุ่นปกติพวกนี้ก็จะมี 600 700 800 แล้วแต่ว่ารุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า อย่างตัวมินิเมื่อกี้ที่ให้ดูตอนแรกก็ 400 ก็ตามราคาตามขนาดนะครับ ก็ลองเลือกดูกัน นอกจาก Playhouse แล้วเนี่ย ใครที่อยากสะสม Funko Pop เนี่ย มันจะมีร้านใหญ่อีกร้านหนึ่งอยู่ที่สยามพารากอนนะ ตรง B Trend ชั้นของเล่น แล้วก็มีร้านที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กด้วยนะครับ เวลามาก็ดูตามป้ายนะครับ เขาจะมีติดเอาไว้ว่า Member Sale 10% แสดงว่าของพวกนี้ถ้าเราเป็นสมาชิกก็จะได้รับส่วนลด 10%เวลาซื้อนะครับ แนวนี้บอกเลยว่าไม่แตะแน่นอนครับทำใจแล้วว่าไม่อยากเริ่ม ถ้าเริ่มแล้วเดี๋ยวยาวนะ ส่วนใครที่สะสมมาแล้วก็ขอให้สนุกกับมันนะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ เขาเริ่มดีไซน์ออกมาได้แบบว่าว้าวขึ้นว้าวขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็ออกมาให้เราเก็บกันได้แบบสนุกมากกับ Funko Pop เวลาเรามาเห็นที่ร้านเขาเรียงกันหลายๆตัวแบบนี้มันก็สวยน่ารักมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปตั้งอยู่ตัวเดียวหรือว่ากล่องเดียวโดดๆเนี่ยมันแอบเหงาไปหน่อย มันอยู่หลายๆตัวแบบนี้มันถึงสวยนะ อย่างที่เห็นเลยถ่ายมาให้ดูแล้ว มีทุกลายทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง ซีรีส์การ์ตูน เกมนะเขาได้ลิขสิทธิ์ออกมาผลิตนะเป็นโมเดลของเล่นแบบนี้ เรียกว่าครบเลย Funko ก็มีแต่ทุกค่ายนะอยากให้ผลิตออกมาหมด เพราะว่าเขาดังมากๆนะ ประวัติก็ยาวนานแล้วก็เจ๋งมากๆ ลองไปหาดูกันได้นะ คนที่เขาคิดค้นผลิต Funko Pop ขึ้นมานะครับ เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ก็เกือบเสียตังค์เหมือนกันนะครับ ไปเจอน้องตัวหนึ่งแอบอยากได้กับ Thor ตัวนี้ Gingerbread Thor นะ เป็น Special Edition แล้วก็เป็น Diamond Collection ด้วย 950 บาท สวยดี ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาดูครับกับร้านนี้ Playhouse ที่ชั้น 7 Central World ข้างโรงหนังนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Toy Tube ร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไร หรือว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไหน ก็รอติดตามชมได้เลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ